สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ เป็นเช้าอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ไม่อยากให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เนาะวันนี้คุณแม่นะคะ มาหาลูกชายกับลูกสาวนะคะ เราก็มาเจอนะคะพ่อพลายนะคะ ทองคูณ
ตัวเราสักทีมันจะเจ๊ เต็มมือเจ๊เลยตอน
นอนติดนะคะ ลุกไม่ขึ้นนะคะ ก็มีรถไถนะคะ มาช่วยดึงช่วยยกนะคะ แต่ก็ยังยกไม่ขึ้นนะคะ นอนติดเลยนะคะพ่อใหญ่ ทองคูณ สงสัย ล้มตัวลงนอนแล้วลุกไม่ขึ้นนะคะ เนื่องด้วยเมื่อคืน ฝนตกทั้งคืนนะคะ ฝนตกทั้งคืน คุณพ่อก็ ไปอยู่กับลูกสาวลูกชายนะคะ เมื่อกี้ก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกัน ดึงนะคะ ช่วยกันยกช่วยกันดึงนะคะ แต่พ่อใหญ่ก็ยังลุกไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็
เออนี่
ติดต่อรถ
คนหลายๆคนนี่ดันขึ้นเลย
แมคโครมานะคะ มาช่วยยกนะคะ อยากให้พ่อใหญ่ ลุกไวๆเนาะ
เรียกว่าสองขั้นนั้นพี่โลแล้วก็ยังน้องมาโลกพี่
เอาใจช่วยนะคะ เอาใจช่วยให้พ่อใหญ่ลุกขึ้นเร็วๆนะคะ แล้วพ่อใหญ่ก็เป็นช้างแก่ช้างชราด้วยเนาะ นอนก็ติดลุกไม่ขึ้นนะคะ น่าสงสารมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ช้างแก่ เป็นช้างแก่ ก็มาเอาใจช่วยนะคะ พ่อใหญ่ให้ลุกขึ้นไวๆนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ ทางนู้นก็จะเป็นพี่โมเมนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพี่บัวกับน้องบัวพลอยอยู่นะคะ แล้วก็แม่พลอยอยู่ฝั่งนี้อยู่ใกล้กันเลยนะคะ อยู่ติดๆกันเลยนะคะ มาเยี่ยมลูกสาวลูกชายก็มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนาะไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชือกไหนเนาะ ตอนนี้ก็ติดต่อรถแมคโครมานะคะ ให้มาช่วยยกนะคะพ่อใหญ่ขึ้น เพราะว่ารถไถก็ ช่วยกันทุกวิถีทางแล้วตอนนี้นะคะ รถไถมา2 คันนะคะ มาช่วยกันยกนะคะ พ่อใหญ่ก็ยังลุกไม่ขึ้นนะคะ
ไอ้โลกต่อเลย
เอาใจช่วยพ่อใหญ่ด้วยนะคะ ให้พ่อใหญ่ลุกขึ้นไวๆนะคะ เนื่องด้วยแกก็อายุเยอะแล้วเนาะเป็นช้างชรานะคะเป็นช้างแก่แล้ว
เจียงนี่คันอะไรเริ่มรอพื้นอยู่
เลือกลองอยู่ที่เลย
เนี่ยรอนี่ไอ้รอ
มีเยอะเลยนะคะมาเจอ
ลอยแล้วรถดันที่ให้เราดูแล้วเนี่ยนะ
ควาน หลายๆท่านนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
ใจดี
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เรื่องนี้เรื่องอามานี่มือไรโลเรื่องปั๊บเรื่องรอนี่
อยากให้พ่อใหญ่ลุกขึ้นไวๆนะคะ
นั่น ตันอยู่
เพราะว่าถ้านอนติดนานๆอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นผลดีกับพ่อใหญ่ของเรา
เนี่ย
มารถเจอรถดูไม่ดิแต่ปลายด้วยวีมาเสียล โอ้อะไรพวกเราแต่ข้างรถดูไม่เรื่องโน้ตเลย ตบรถแต่เดียว
คุณแม่ยังไปไม่ถึง ลูกชายกับลูกสาวเลยนะคะแต่คุณพ่อไปถึงแล้วคุณพ่อไปถึงแล้ว
ลองแต่ลองจำมาลองดู
คุณแม่ก็ยังมาดูอยู่นะคะดูพ่อใหญ่อยู่
ลองงัด ทำไมต้นไม้งัดขึ้นเลยรถลากไปที่ต้นกันยกไปสุดท้าย
เอาเลยเอาเลยมึงมานี่มึงมานี่ ติดเครื่องก่อนมึงนอนอยู่ตรงนี้แบกเลย
ให้ผมนอนแบก
นอนแบกขึ้น
มันออกมันต่อพ่อท่านผู้หลวผมแบกตั้งขึ้นได้
บอสองคนนั่นแหละนะ
แต่สมัยวัยรุ่นเมื่อกี้ยกคนเดียวเลย
คือเก่งแท้เอายกก้อนเป็นอย่างดอก
รุ่นทอแล้วยกมาได้ตะกี้วัยรุ่นยกคนเดียวเลย
น้องยกขึ้นเมืองมา
<laughs>
กี่ประเทศในเมียเนาะเดี๋ยวนี้เมียซี
เนี่ยเอาบึ้ง มาคนนั้นมาเอาไอ้หอนตัวเนี่ย
เฮ้ย
ผมจะสร้างไว้
ตอนนี้ก็รอรถแมคโครมานะคะเพราะว่า เรียกรถแมคโครอยู่นะคะ มาช่วยยกนะคะพ่อใหญ่ขึ้น ตอนนี้ก็พยายามช่วยกันทุกวิธีทางนะคะจะให้พ่อใหญ่ลุกขึ้นให้ไวให้เร็วที่สุดนะคะ
อันนี้
รถที่ห้าโลกล้วยต้นกล้วยจำยัดไว้นะ มา
ช่วยกันอีกรอบนะคะเมื่อกี้รถไถก็ดึงไม่ขึ้นนะคะพ่อใหญ่ไม่ลุกนะคะ ตอนนี้ก็จะขอกำลังนะคะ ขอกำลังพ่อควานนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ โอ้ยดูสีหน้าพ่อใหญ่อยากลุกขึ้นนะคะอยากลุกเพราะว่านอน น่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ใส่รถไถนี่นะ รถไถ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกัน มาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ช่วยพ่อใหญ่กันนะคะอยากให้พ่อใหญ่ลุกขึ้นไวๆ
เออ
ไอ้ดึงเชือก
ยังทำได้
เอาใจช่วยนะคะช่วยให้รถไถนะคะ ให้รถไถช่วยดึงอีกแรงอีกครั้งหนึ่งลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ้าวรถไถเป็นไรอีกเนาะ <laughs> โอ้
อุ้ยไม่ให้ยังรถ เอ้า
รถไถก็เป็นสัน
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ตอนนี้เราก็มาเอาใจช่วยพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่ทองคูณ ใช่ไหมหมอทองคูณเนาะ
ถ้าเป็นเซียนหมอรถไถเลย
โอ้อยากลุกแล้วลุกแล้วเอาใจช่วยเอาใจช่วย เอาใจช่วยให้พ่อใหญ่ลุกขึ้นไวๆนะคะ เอาเร็วๆร่วมด้วยช่วยกันโอ้อยากลุกนะคะพ่อใหญ่อยากลุกแล้วนะคะ
ไปเลย เจอกันซันพี่ กันซันประกาศเองพี่เลย
มาลุ้นกันอีกรอบนะคะมาลุ้นกันอีกรอบ ว่าพ่อใหญ่จะลุกขึ้นไหมนะคะ ตอนนี้พ่อควานนะคะมีหลายคนเลยนะคะ พ่อน้องดาวก็มานะคะโอ้โหเอา โอ้ดูนะคะ เอาอึบอึบอึบ
ต้องรับไปซื้อมันลุก
ตอนนี้พยายามจะช่วยโสดไม้เข้าด้านล่างให้ได้นะคะ โสดได้ด้านล่าง เราก็พยายามช่วยกันทุกวิถีทางนะคะตอนนี้พยายามช่วยกันทุกวิถีทางนะคะอยากให้พ่อใหญ่นะคะ ลุกขึ้นให้เร็วให้ไวนะคะเพราะว่าถ้านอนติดนานก็ไม่ได้เป็นผลดีกับพ่อใหญ่นะคะ โอ้พ่อควานมารวมแรงรวมใจกันดีมากเลยนะคะ นี่พ่อน้องแก้วตาก็มานะคะเป็นมือกล้องนะคะวันนี้เป็นมือกล้อง
ตัวไอ้เราไปแล้ว
ไอ้ไม่รู้จักเลย
โอ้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 เอา สู้สู้พ่อใหญ่สู้สู้โอ้อยากลุกนะคะอยากลุก สู้สู้พ่อใหญ่สู้สู้ โอ้โอ้โอ้
ไม่ใช่แล้ว
เอามานี่ นี่ไม่มาหอนี่แล้ว ไม่ทะลุ โอ้พ่อใหญ่ลุกอยากลุกนะคะพ่อใหญ่อยากลุกแล้ว เพราะว่าหลายชั่วโมงแล้วเนาะ ช่วย ช่วย เอาใจช่วยพ่อใหญ่โอ้โอ้โอ้
เอาเสื้อมัดใหม่นะ โอ้นี่ไม่ได้เลยมึงเอาเสื้อมัดใหม่เอาเสื้อมาโค้ง เอาเสื้อมาหมดยิงงานเลย
เอาใจช่วยพ่อใหญ่กันนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะพ่อควานมาช่วยกันนะคะ ดูแววตานะคะพ่อใหญ่อยากลุกมากเลยนะคะ
มาดิวะ
อ่ะ
จะมามิจะมามิ
อ่ะ
ยันมาดิยันมาดิยันมาดิ ยันมาดิ ยันมา เออยันอีก อีก อีก
ตะเลินก็มาเด้อ ตะเลินก็มาเด้อนี่พ่อน้องดาว ระวังไม่ดีเด้อ
โก้ไปเลย
เอาลุ้นลุ้นลุ้นเอา ยัง เก่ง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 พ่อใหญ่ลุกขึ้นแล้วนะคะโอ้โหเอาใจช่วยกันขมักเขม้นเลยนะคะพ่อควานเอาลุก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  ลุกลุกอ่ะเอาอีกนิดอีกนิดอีกนิดครับอีกนิดอีกนิดโอ้เอาใจช่วยพ่อใหญ่กันนะคะ โอ้ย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  อีกมา ยังเมื่อยยังล้าอยู่นะคะ โอ้ เก่งเก่งเก่งพ่อใหญ่เก่งมากเลยพ่อใหญ่เก่งมากๆเลยนะคะลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ดีใจใหญ่เลยนะคะทุกคนดีใจเนาะเห็นพ่อใหญ่ลุกขึ้นได้นะคะ <laughs> เอาใจช่วยนะคะพ่อใหญ่
รอลูกเลยลูก วางสักกุย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เก่งมาก โอ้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  โอ้เดี๋ยวล้มอีกนั่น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 โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้เก่งเก่งเก่งอ่ะเป็นอันว่าวันนี้นะคะพ่อใหญ่ก็ลุกขึ้นได้นะคะเป็นการร่วมแรงร่วมใจนะคะของพ่อควานนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ มากหน้าหลายตามากนะคะวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะเป็นอันว่า พ่อใหญ่ก็ ลุกขึ้นสำเร็จนะคะหลังจากที่นอนติดนะคะ พ่อใหญ่ยังเมื่อยอยู่นะคะยังเหมือนกับว่าปวดละเมื่อยล้าเนาะขากำลังขายังไม่มาเต็มที่นะคะ ก็ต้องให้เวลาพ่อใหญ่อีกนิดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่ก็ต้องขอพัก คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่คลิปของลูกสาวลูกชายของแม่จิ๋มนะคะ แม่จิ๋มยังไปไม่ถึงลูกชายลูกสาวเลยนะคะ มาลุ้นนะคะเอาใจช่วยพ่อใหญ่กันนะคะก็เป็นอันว่าภารกิจนี้สำเร็จไปด้วยดีนะคะ
แม่ปล่อยมันตั้งหลักก่อน
ภารกิจนี้ก็สำเร็จไปด้วยดีนะคะ
เตี้ย
เดี๋ยวจัดการยังเด็ก เดี๋ยวยืนคุณนั่งยัง
ลุกขึ้นสำเร็จดูแววตานะคะ โอ้มีความหวังเลยนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่ลุกขึ้นแล้ว
เดี๋ยวยืนกำลังเดินบังคับเอง
สำหรับวันนี้แม่จิ๋มก็ต้องลาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ